สวัสดีเพื่อนๆชาว ROG Ally นะครับ คลิปนี้ก็จะมาทดสอบเกมนะครับ เป็น Battlefield ไฟว์ นะครับ ก็เกมสงครามนะครับ ตอนนี้เราใช้แบบไม่เสียบที่ชาร์จนะครับ ก็คือ ยี่สิบห้า วัตต์เทอร์โบนะครับ เข้าเกมมาจอยใช้งานได้ทันทีนะครับ เหมือนจอย Xbox ใน พี ซี เลยนะครับ อันนี้ผมเลือกฉาก story ฉากแรกนะครับที่นอร์เวย์นะครับ ภาพสวยนะครับ ภาพที่ปรับนี่คือที่เห็นนี่คือ อ่า เป็นแบบ original เลยครับ ก็คือ medium นะครับ ภาพขนาดกลางนะครับ โอเคเข้ามาแล้วเกมนะครับ โอ้โห หกสิบ frame rate ห้าสิบสี่ นะครับ โอ้ สบายสบายเลย เดี๋ยวขอมาดูค่าที่ปรับหน่อยนะครับ อ่า จะไม่ได้ละนะครับ วิดีโอ ค่าที่ปรับเป็น Full Screen นะครับ หกสิบ อ่า เฮิร์ตซ์นะครับ อื้อหือ แล้วก็ ภาพเป็นแบบ อ่า ระดับกลางครับ เป็น mid นะครับ ปรับกลางหมดเลย ภาพกลางนี่ยังสวยเลยครับ โคตรดีอะครับ อืม เล่นดีมาก ดีครับ ดีครับ ดีมากแบบ สัมผัสของจอยครับ แล้วก็ความลื่นของตัวเกมนี่ดีเลยนะครับ ห้าสิบ frame rate up ครับ อันนี้ไม่ได้เสียที่ชาร์จแบตด้วย โอ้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 เสียงนี่ หืม ได้เลยอะ ได้อารมณ์สงครามโลกเลยครับ เกมนี้ครับ เข้าเกมมาไม่ต้องพูดทำเพลงอะไรกันนะครับ ยิงใส่อย่างเดียวเลย โอเคนะครับ เพื่อนๆที่อยากจะให้ test เกมอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ เราก็สามารถสนับสนุนกันได้โดยการซื้อของ ที่โพสต์ได้เลยนะครับ ซื้อของของเจ้าตัวออนไลน์หรือว่า เปลี่ยนปืนหน่อย เปลี่ยนปืนหน่อย ดีครับ ดีครับ ผมว่าผมไม่ต้องลองเสียบที่ชาร์จแบตหรอกนะ ปาระเบิดไปหน่อยเอา เต็มเต็มครับ อ่า โอเคนะครับ อันนี้เป็นฉากลิเบียนะครับ รถถัง หืม โคตรมันครับ ลื่นมากครับ ฉากรถถังนี่ หกสิบ frame rate เลยนะครับ อย่างแจมครับ เพื่อนๆสามารถสนับสนุนกันได้ได้กันนะครับ ที่ สินค้าที่โพสต์ไว้ได้เลยนะครับ สินค้าเจ้าตัวออนไลน์ หรือว่าจะเป็นสินค้า อื่นๆนะครับ อ่า แล้วพี่เกจะออกมาทำไมเนี่ย อื้อหือ ใส่เราจะ อยู่ตรงกลางกระสุนเกินไปแล้ว อื้อหือ โอเคครับ เป็นยังไงบ้างครับ ลื่นเลยใช่ไหมครับ พิวๆเลย Battlefield ห้า นะครับ Battlefield ห้า ก็ ทดสอบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวจะดูอีกนิด อีกนิดไหม มา มาดูฉาก sniper บ้าง เฮ้ย ทำไมยิงไม่โดนวะ หมดแล้วเหรอวะ โอเคนะครับ